ตองหญิงนะฮะหมู่แปดอบตและหมู่สิบเอ็ดไปที่สนามเปตองเลยนะครับ ไปพบ กรรมการได้เลยครับ อ่าเล่นครับเล่นครับฟังเสียงนกหวีด
วันที่เก้า เศร้าปีนี้เศร้าขาดทุกเราเศร้าสมสารคืนวันเพ็ญแสงเดือนเด่น
หกร้อยโอ้ย
ตรง
ครับ
นะครับ
โยนตูมาที่หน้าประตูเป็นไงครับลูกนี้ เป็นประตูครับโอ้
โอ้โห
หมู่หกชนะไปนะครับ
พอแต่เพียงได้เห็นหน้า
สำหรับ ทีมตะกร้อนะครับ
ฟังสิคนดีฟังพี่รำบาง
ผู้ใหญ่ครับบอกว่าเอาไหมเอาไหมบักล่าว่างั้น
พาน้องไปทำบุญ น้องจงกระโดดสร้าง
ผู้เล่นของหมู่ที่หกเป็นไงครับได้ลูกอีกทีก็เป็นไงลูกนี้ยังได้ลูกอยู่เป็นไงครับลูกนี้ เป็นประตูอีกแล้วครับโอ้ครับตอนนี้ตามมาที่กลางสนามต่อนะครับผู้เล่นของหมู่สิบยังได้ลูกอยู่ครับตอนนี้ลูกยังอยู่ในแดนของหมู่หกเป็นไงครับลูกนี้หมู่หมู่สิบหมู่สิบเป็นไงครับหมู่สิบหมู่สิบโอ้โหแม่เบอร์หกว่าจะดังซะหน่อย ยังได้ลูกอยู่ครับหมู่สิบเบอร์สิบสองเบอร์สิบสองมองเพชรยิงครับลูกนี้โอ้ไปติดผู้เล่นของหมู่ที่หกลูกเบอร์สิบสามของหมู่สิบ เบอร์สิบสามดาวลงของหมู่สิบส่งคืนให้เบอร์สามไม่รู้กัน
หกร้อยหกร้อยหกร้อ
เบอร์ ยิงครับลูกนี้เป็นประตูครับโอ้
ย
เอาแล้วครับโอ้
โอ้โห
เ
สำหรับฟุตบอลชายหมู่สองพบหมู่สี่นะครับ
ว่าอาย
หมู่สองนัดแรกได้บายมานะครับ ชนะ
แม้
บายมานะครับ นัดนี้เป็นนัดที่ สอง ในรอบแรกของหมู่สอง
ป่ามะม่วงก็เอามานะครับ
อ้าว เมื่อกี้นี้สบตสุทิศมาบอกอย่างนั้นนะครับอ่าไม่เป็นไรครับ
แตรเล่นแตรนักเจ้าแทนและเสียงแคนว่า
อ่า อบตสุ
เสียงต่อ
สุทิศครับเชิญทางนี้นะครับ
ผู้ใดละ
เนื่องจากว่าทีมตะกร้อของท่าน
ตึงละมาเสิร์ตึง
ยังไม่บายนะครับเขาจะเล่นเองอยู่เขาจะเล่นอยู่
เดียว
ถ้านักกีฬาพร้อมแล้วก็ลงสู่สนามได้เลยครับ
พ่อแม่ พ่อมี แตรเล่นแตรนักเจ้าแทนและเสียงแคนว่าไปเสียงต่อละงออีอายฮักผู้ใดละว่าเราแม่น้องเสียงเสียงตึงละว่าเติดตึงน้อง
อ๋อหมู่เก้าว่าไง
น้องนางเดียวอาย
อ้าวไหนบอกว่าบายหมู่เอาแล้ว เมื่อกี้นี้กรรมการมาบอกว่าหมู่เด็กเขาจะเล่นเอง เอาไป
แตรเล่นแตรนัก
อันนี้นี่
เสียงแคนว่า
ท่าน
สนามนะครับ รายงานกองอำนวยการด้วยได้จะแจ้งผลให้นักกีฬาได้ทราบครับ
ครับผม ไม่ทราบว่าใครมาวางเพลิง ท่าน
หกทุ่มไปที่หน้าประตูของหมู่ที่สิบไปติดผู้เล่นของหมู่ที่สิบ ลูกออกมาอยู่ที่กลางสนาม หมู่ที่สิบยังได้ลูกอยู่หมู่สิบเป็นไงครับหมู่สิบหมู่สิบเลี้ยงลูกไปจะได้ยิงไหมครับลูกนี้ไม่มีโอกาสได้ยิงครับแหม ตอนนี้ลูกยังอยู่ที่กลางสนามส่งมาให้เบอร์สิบเอ็ดเบอร์สิบเอ็ดหลอกล่อนิดนึงไปติดผู้เล่นของหมู่ที่หกหมู่ที่หก ส่งมาให้เบอร์สิบโยนตูมาในแดนของหมู่สิบ เบอร์ยี่สิบ ตอนนี้ลูกยังอยู่ที่กลางสนามอยู่นะครับกำลังหลอกล่อกันอยู่ หมู่หกกับหมู่สิบ เบอร์ยี่สิบ กับไม่มีเบอร์ของหมู่หก เบอร์สิบสองผู้ทำประตูอ๋อตอนนี้ท่านผอ.ของโรงเรียนบ้านท่ากกตาลนะครับก็มาเชียร์มาให้กำลังใจกับ นักกีฬา <laughs> โยนไปที่หน้าประตูไปติดหัวของผู้เล่นหมู่ที่สิบ ตอนนี้ลูกยังอยู่ในแดนของหมู่ที่สิบอยู่เบอร์สิบเอ็ดเบอร์สิบเอ็ดส่งมาให้เบอร์เบอร์หกเบอร์หกเลี้ยงลูกไปเบอร์หกกระชากลูกไปเป็นไงครับลูกนี้เบอร์หกยังได้ลูกอยู่เบอร์หกแม่ไม่มีจังหวะยิง ลูกนี้ไปติดเบอร์สิบของหมู่ที่หกหมู่ที่หกโยนตูมาที่กลางสนามลูก หมู่ที่สิบทุ่มโดยเบอร์สามส่งมาให้เบอร์สิบสองเบอร์สิบสองในผู้ทำประตูให้กับหมู่ที่สิบนะครับ นี่ กำลังแย่งลูกกันอยู่ไปติดผู้เล่นของหมู่ที่ คู่ต่อไปนะครับคู่ต่อไป
ได้เคียงคู่เจ้า
หมู่ที่สองพบกับหมู่ที่สี่ครับ สำหรับหมู่ที่สองนั้นคงจะเป็น อ๋อหมู่ที่สองนี่ชนะบายมา ชนะบายมานะครับ ส่วนหมู่ที่สี่
รอบที่สอง
หมู่ที่สี่ก็คือ
นะฮะจัดให้เพียงสาว จัดการผมจะว่ากัน
อ๋อ หมู่ที่สี่ทั้งสองทีมนี้ก็เข้ารอบทั้งคู่แต่แย่งกันเป็นที่หนึ่งที่สองของสาย
เข้าไป
เป็นประตูแล้วครับ